สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะอันดับแรกครูขอให้นักเรียนทุกคนนับหนึ่งถึงห้าก่อนค่ะ อ่ะเริ่มเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ
สอง
อ่าต่อไปให้นักเรียนที่นับเลขเดียวกันนะคะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยค่ะ อันนี้เลขหนึ่งค่ะ นั่งเป็นแถวให้เรียบร้อยเลยนะคะ
สองมาสองเลย
สี่ พวกคนไม่สวย
อ่ะเรียบร้อยกันหรือยังคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ จากจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าการหาพื้นที่ของรูปวงกลมเนี่ยเราใช้สูตรอะไรคะ
พายอา
พายอากำลังสอง พายคูณอาสอง
เท่ากับอะไรนะคะ
พายอากำลังสอง
แล้วถ้าเป็นความยาวรอบรูปล่ะคะ เราหาได้จากอะไรเอ่ย
สองพายอาครับ
อ่าทีนี้สองพาย r เนี่ยค่ะ ค่าพายของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะจำได้ไหม
สามจุดสามเจ็ด สามจุดหนึ่งสี่
อ่าสามจุดหนึ่งสี่หรืออีกค่าหนึ่งก็คืออะไรคะ
ยี่สิบสองส่วน
อ่าเก่งมากเลยค่ะ แล้ว r ล่ะคะ r คืออะไรเอ่ย
รัศมี
รัศมี รัศมีนี่หาได้จากอะไรคะ
เส้นผ่าศูนย์กลางหารสอง
อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางหารสองถ้าสมมุติว่าคุณครูมีรูปวงกลมรูปหนึ่ง ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว สิบ เซนติเมตร รัศมีของวงกลมรูปนี้จะมีเท่าไหร่คะ
ห้า
อ่าเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนช่วยกันทำโจทย์ปัญหาของครูนะคะอ่านักเรียนช่วยกันอ่านโจทย์หน่อยค่ะ
ขอบแก้วน้ำรูปวงกลม มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวเจ็ดเซนติเมตร จะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร
ค่ะ จากโจทย์ข้อนี้คะ นักเรียนดูนะคะว่าเขาต้องการหาอะไรเอ่ย
พื้นที่
พื้นที่ อ่า แล้วเขากำหนดอะไรให้เราบ้างคะ
เส้นผ่านศูนย์กลาง
และนักเรียนคิดว่าเราจะหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ด้วยด้วยวิธีการใดเอ่ย ด้วยการใช้สูตรอะไร
พื้นที่
อ่าสูตรพื้นที่ใช่ไหมคะ ก็คือได้จาก พาย r กำลังสอง ทีนี้เรามาช่วยกันทำเลยนะคะ ค่าพายเรารู้หรือยังเอ่ยว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่
สาม
อ่า จากโจทย์ข้อนี้นะคะครูจะกำหนดให้ค่าพายเนี่ยมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็แทนค่าพายลงไปเลยว่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วค่าพายกับ r นี่มันทำอะไรกันอยู่คะ
คูณกัน
r ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดหารสอง
เท่าไหร่เอ่ย อ่า สามจุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมคะ อ่ะนักเรียนลองช่วยกันหาคำตอบหน่อยสิคะ ว่าข้อว่าการคูณนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย กลุ่มไหนตอบได้ครูจะมีรางวัลให้เลยค่ะ
สามสามเก้าบวกสอง
อ่ะได้เท่าไหร่นะคะ
สามสิบแปดจุดสี่หกห้า
สามสิบแปดจุดสี่หกห้า ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ กลุ่มไหนตอบเอ่ย
กลุ่มห้าค่ะ
อ่ากลุ่มที่สี่ค่ะ เดี๋ยวเอารางวัลให้กลุ่มที่สี่ด้วยนะคะ เป็นคำตอบที่ อ่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อ่ากลุ่มสี่นะคะ เดี๋ยวกลุ่มสี่มารับรางวัลด้วยนะคะ อ่าต่อไปโจทย์ข้อที่สองนักเรียนช่วยกันอ่านโจทย์หน่อยค่ะ
วงกลมสี่มีพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตารางเซนติเมตร จะมีรัศมีเท่าไหร่
อ่าจากโจทย์ข้อนี้นะคะครูจะกำหนดค่าพายให้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เราสามารถใช้อะไรก็ได้ค่ะ แต่โจทย์ข้อนี้ครูจะให้กำหนดให้ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะอ่าจากโจทย์ข้อนี้เขาต้องการหาอะไรเอ่ย
รัศมี
รัศมีแล้วเขากำหนดอะไรให้บ้างคะ
พื้นที่
แล้วเราต้องและเราจะหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ได้จากสูตรอะไรเอ่ย
พายอาร์กำลังสอง
ได้จากพาย r กำลังสองใช่ไหมคะเรารู้พื้นที่ของวงกลมหรือยังเอ่ย รู้แล้วทีนี้เรามาแทนค่ากันเลยนะคะ พื้นที่ของวงกลมของเราเท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่
หนึ่งร้อยห้าสิบเราก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่มาแทนให้ตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
ทีนี้เครื่องหมายเท่ากับค่าพายเรารู้หรือยังเอ่ยว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่
สองส่วนเจ็ด สองส่วนเจ็ด
ยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วก็แทนค่าไปเลยนะคะยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วค่า r เรารู้หรือยังว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้แสดงว่าเราจะแทนตัวเลขลงไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ดังนั้นเราก็ติดค่าตัวแปร r ไว้ ต่อไป นักเรียนคิดว่าเราจะทำยังไงเอ่ย
ยาย
ฮะ
คูณด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสองทั้งสองข้าง
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะคูณด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสองใช่ไหมคะกลุ่มไหนเอ่ย
สอง สี่
อ่ากลุ่มสี่กับกลุ่มสองนะคะ คูณด้วยเจ็ดส่วนยี่สิบสองทั้งสองข้างเลยนะคะ
เพราะอะไร
ครูจิตา ทำไมครูต้องจิกตาด้วย
น้องข้อสาม ในข้อสามด้วย
ครูออนใจร้าย
ค่ะ อ่า เรามาดูข้างนี้ก่อนนะคะเรามาดูข้างขวาก่อน เราตัดสามารถตัดได้ไหมเอ่ย อ่าตัดได้ตัดเลขอะไรกับเลขอะไรบ้างคะ
ตัดตัดตัดอะไร
อ่ายี่สิบสองกับยี่สิบสอง
ตัดเจ็ดกับเจ็ด
ตัดแล้วจะเหลือเลขอะไรเอ่ย
หนึ่ง
อ่าตัดแล้วก็เหลือเลขหนึ่งนี่ก็เหลือหนึ่ง ตัดเจ็ดใช่ไหมคะตัดเจ็ดเจ็ดเหลืออะไรเอ่ย หนึ่งกับหนึ่ง แล้วทีนี้อ่าข้างหน้านี้จะเหลืออะไรคะ
หนึ่ง
หนึ่งเหลือหนึ่งใช่ไหมหนึ่งคูณกับ r กำลังสองก็จะได้เท่าไหร่
R
โอ้เก่งมากเลยค่ะ อ่ะนักเรียนลองช่วยกันหาสิคะ
สี่สิบเก้าค่ะ
กลุ่มไหนเอ่ย อ่ากลุ่มสองค่ะ อ่าสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าเท่ากับ หนึ่งคูณ r กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ r กำลังสองทีนี้เราต้องการหา รัศมีใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตอบนะคะ ครูจะถามว่า r กำลังสองเนี่ยมีความหมายว่ายังไงเอ่ย
อากันสองตัวค่ะ
R r คูณกันสองตัวกลุ่มสองอีกแล้วนะคะจดบันทึกไว้ด้วยนะคะ r กำลังสองก็คือ r คูณกันสองตัวใช่ไหมคะแต่เราต้องการหารัศมีเราต้องการหา r กี่ตัวคะ r ตัวเดียว ดังนั้นสี่สิบเก้านี้เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเราต้องหามันก็ได้ให้ตัวเลขที่มันคูณกันได้สิมีเลขอะไรบ้างเอ่ยที่คูณกันได้สี่สิบเก้า เจ็ดคูณเจ็ดอ่ะกลุ่มสี่นะคะครูจดบันทึกไว้ให้ค่ะ R เจ็ดใช่ไหมคะแสดงว่า R เดียวของเราก็คืออะไรคะ เจ็ดแสดงว่ารัศมีของวงกลม C คือ เจ็ดอะไรเอ่ยมีหน่วยว่าไง อ่าเจ็ดเซนติเมตร เก่งมากเลยค่ะมีกลุ่มสองกับกลุ่มสี่นะคะเดี๋ยวมารับรางวัลด้วยอ่าต่อไปครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันทำโจทย์ปัญหาที่ช่วยกันทำโจทย์ปัญหากลุ่มไหนเสร็จก่อนครูจะมีรางวัลให้เลยนะคะ อ่าคุณนุกกับครูพิมพ์ช่วยกันแจกหน่อยค่ะ
เอามาไหน มินมิน มินเข้าใจเข้าใจ
ให้นักเรียนช่วยกันทำนะคะอ่าครูจะจับเวลานะคะครูจะให้
เล่นกันไหนเล่นกันไหน
อ่าโจทย์ไม่ต้องอ่าเขียนด้วยค่ะเขียนโจทย์ด้วยค่ะ
ไม่ทำกิจกรรมกับเขาก็ได้
เอาไม่ต้องเขียนแล้วค่ะโจทย์ไม่ต้องเขียนค่ะ
นี่นะปรับอย่างนี้
อ่าเริ่มทำได้เลยค่ะ
อันนี้นะมันทำให้มันลื่นขึ้น แต่ไฟมันแน่น อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ มันเบา ก็เลย ขยับหน้านี่ แล้วก็ทำให้สวย นี่คุณภาพมันต่ำเหรอ เดี๋ยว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 
มันสูงหรือเปล่า
กล้องมันมัวหรือเปล่าวะ ของพี่ตอนถ่ายจริงไม่เป็นอย่างนี้
มันมัวมัวหรอ
เออมัวมากเลย
มึงไม่ได้เปิดหน้าต่างหรือเปล่า เพราะตอนนั้นเปิด
อืมเลื่อนเลย อืมเอาสองข้าง
เสร็จแล้ว
อ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้ว
กลุ่มสาม
ไหน
กลุ่มสามยังไม่เสร็จเขายังเขียนอยู่เลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เขาเขียนอยู่อ่ะ
ตอนนี้กลุ่มอะไรเสร็จบ้างนะคะ อันนี้กลุ่มอะไรเอ่ย กลุ่มสี่
คุณครูไม่ดูกลุ่มสองบ้างคะ
ว่าไปลืมยกแขนเมื่อกี้
กลุ่มสี่
โกหกเป็นเด็กไม่ดีนะ
อันนี้กลุ่มอะไรเอ่ย เขียนชื่อกลุ่มมาด้วยค่ะ
โกหกตกนรกนะ ถ้าใส่แม่
ครูหา
เสร็จแล้วค่ะ
ครู
ครูขาครูแก้วคะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเช้า
โกงอะไร
อ่ากลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่งเป็นแถวเลยค่ะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วให้นั่งเป็นแถวเข้าที่ของตัวเองเลยนะคะ
กลุ่มสี่นั่งเป็นแถวก่อน กลุ่มสี่เป็นแถวก่อนแล้ว
เย้
กลุ่มสี่
กลุ่มสี่
ก็เสร็จอะไรไม่ได้ไปไหนอยู่ที่เดิมอ่ะ อะไรจมูกบาน
เสร็จหรือยังคะ
นี่แต่ก็สวยนะ ถ้าของจริงไม่สวยก็ไม่ต้องทำหรอก
อ่า ต่อไปครูจะให้นักเรียนช่วยกันตรวจ แต่จะให้ตรวจของของกลุ่มอื่นนะคะ ใครได้กลุ่มของตัวเองให้สลับกับเพื่อนเลยนะคะ ห้ามแก้ให้เพื่อนนะ กลุ่มไหนไม่เขียนชื่อเอ่ย เดี๋ยวหักคะแนนเลยนะ กลุ่มถ้าได้กลุ่มตัวเองสลับเลยค่ะ
เอาล่ะ โอ้ยหนาว
ไม่เขียนหน่วยหักคะแนนเลยนะคะ อ่าเติมให้เพื่อนเลยค่ะ
หักสิบ หักสิบคะแนนเลยคะแนนเต็มสอง
อ่า เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง อ่า ไหน ช่วยกันอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งหน่อย
หน้าปัดนาฬิการูปวงกลมเรือนหนึ่งมีรัศมียาว สิบสอง เซนติเมตร หน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร
อ่ากลุ่มนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย
สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหกครับ
สี่ ฮะ
สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหกตารางเซนติเมตรครับ
อ่ากลุ่มนี้นะคะ
คำตอบเลยนะ
กลุ่มสามเพื่อนตอบว่าไงเอ่ย
สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหก ไม่ไม่รู้
ว้าว
อ่ากลุ่มต่อไปนะคะตอบว่าไง
เขาเขียนเลขไทยเลขหกกับหน้า
กลุ่มนี้นะคะ เหมือนกันนะคะแสดงว่าคำคำตอบของข้อนี้คือ สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหก ตารางเซนติเมตรค่ะเช็คให้เพื่อนเลย อ่าถ้าถูกถ้าถูกให้ห้าคะแนนนะคะ
ถ้าผิดให้ลบสิบ
ถ้าผิดให้ศูนย์ค่ะ อันนี้เพื่อนเขียนหน่วยหรือยังเอ่ย
เล่นกัน
อ๋ออีกข้อหนึ่งใช่ไหมคะอ่าต่อไปข้อที่สองอ่านโจทย์หน่อยค่ะ
วงกลม เอ มีความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบหก เซนติเมตร วงกลม เอ มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร
อ่า กลุ่มนี้ตอบว่าไงเอ่ย
สองร้อยจุดเก้าหกตารางเซนติเมตรครับ
กลุ่มสองนะคะ
สองร้อยจุดเก้าหกตารางเซนติเมตร
กลุ่มสาม กลุ่มสี่ค่ะ กลุ่มห้านะคะ
เหมือนกันค่ะ
แสดงว่าคำตอบของข้อนี้คือ สองร้อยจุดหกเก้าหน่วยเป็นอะไรโอ้ยจุดเก้าหกแสดงว่านักเรียนนี่ตั้งใจเรียนมากเลยนะคะมันเป็นมุกของครูนะคะครูไม่ได้พูดผิดอ่าถ้าถูกให้หนึ่งให้ถูกให้ห้าคะแนนเลยค่ะแต่ถ้าผิดได้ศูนย์ ถ้าไม่เขียนหน่วยหักสองคะแนนค่ะ
ถ้าไม่เขียนศูนย์นะคะ
หักติด
เขาเขียนเขียนเลขเลยค่ะ
หักเลยติดลบเลย
ไม่เขียนศูนย์ไม่หักค่ะ เพราะว่าถ้าถึงว่านักเรียนไม่เขียนสูตรแต่นักเรียนสามารถแทนค่าได้แสดงว่าทำได้อยู่ใช่ไหมคะ
เขาเขียนเลขหกไทยปีน ปีนคืออะไร
เลขแปดเลยค่ะ
อ๋อ
ปีนคืออะไรอ่ะ
ปิ้นคืออะไรคะลูกอ๋อ อ่าตรวจเสร็จหรือยังคะอ่าส่งคืนครูเลยค่ะ เขียนชื่อผู้ตรวจด้วยค่ะ เดี๋ยวครูจะส่งให้เพื่อน
เขียนด้วยถ้าตรวจถ้าตรวจให้เพื่อนก็หักคะแนนกลุ่ม
ใช่ค่ะเขียนกลุ่มใครตรวจเขียนชื่อด้วยค่ะ อ่าเดี๋ยวกลุ่มสองกับกลุ่มสี่มารับของรางวัลที่ครูนุกกับครูพิมพ์ด้วยนะคะ
เย้ หมูกระทะ
อ่าสำหรับวันนี้กิจกรรมของเราในชั้นเรียนก็จบแล้วครูจะให้ อ่าเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยค่ะ อ่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่ง สอง สาม มาให้คุณครูส่งพรุ่งนี้ตอนเช้าก่อนแปดโมงนะคะสำหรับวันนี้
มีแต่รูปครับ
อ่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ